แล้วพลังประชารัฐหนุนหารร้อยหรือห้าร้อย
ไม่รู้ไอ้นะไม่รู้ผมไม่รู้เลย ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็ต้องไปถามสมาชิกพรรคสิ
ท่านมองว่าแบบไหนมันจะเป็นผลดีกับพปชร
ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้อะไรก็ได้
ผมไม่รู้อะไรก็ได้
ไปยื่นหนังสือถึงท่านที่อยากจะ
เรื่องผมผมผมตอบไปแล้วนะเป็นเรื่องของกรรมาธิการ ยืนมายื่นอะไรผมเรื่องเป็นเรื่องของกรรมาธิการเขาว่าไปเป็นเรื่องของสภานะ
แล้วพลังประชารัฐหนุนหารร้อยหรือห้าร้อย
ไม่รู้ไอ้นะไม่รู้ผมไม่รู้เลยผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็ต้องไปถาม สมาชิกพรรคสิ
ท่านมองว่าแบบไหนมันจะเป็นผลดีกับพปชร
ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้
อืม
ผมไม่รู้อะไรก็ได้ทั้ง ได้หมดนะนะ
อืม
ไม่ต้องนะเลยนะไม่ต้องเก่งอ่ะตอบได้ทุกข้อ นะเพราะว่าเราเราพูดแต่เรื่องจริงอ่ะไม่มีอะไร
ท่านคะเห็น
เรื่องที่เขาพูดมาถ้าไม่จริงก็บอกไม่จริง ทางไหนเรื่องจริงก็จริง
ท่านท่านคะอย่าง
ผลโพลที่ออกมาครับจำเป็นจะต้องมีการประเมินหรือปรับภาพลักษณ์ของพรรค
ก็ผมบอกแล้วไงว่าเรากำลัง ดำเนินการอยู่แต่เราก็รู้แล้วว่า โอ้ ก็ พรรคพลังประชารัฐก็ตกต่ำนะ ก็ไม่เป็นไรเราดำเนิน ก็แก้ไขไป
แก้แก้ไขได้ทันใช่ไหมคะท่าน จะแก้ไขได้ทันการเลือกตั้งครั้งที่ถึง
เอาคุณว่าทันไหมล่ะ
ท่านประเมินทันไหมคะ
คุณว่าทันไหม ก็ต้องดูกันในพรรคกันนะครับในพรรคก็ต้องสามัคคีกันนะครับ ร่วมมือกัน
จะต้อง จะต้อง rebrand พรรคด้วยไหมครับ
อะไรนะ
จะต้อง rebrand พรรคด้วยไหมครับทำการปรับภาพลักษณ์อะไรใหม่
ไม่ต้องหรอกแบรนด์เก่านี่แหละครับ ก็ตอนผมเข้ามาก็เข้ามาแค่สองเดือน ก็ยังได้ตั้งร้อยกว่า อันนี้ก็ทำงานมาแล้วสี่ปี นะ มันก็ต้องต้องดีขึ้นนะ เพราะว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งพรรคการเมืองก็พยายามทำงานต้องกันนั้น ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นผมไปที่ไหนก็ประชาชนก็ต้อนรับผมอย่างดีนะ ทุกพื้นที่นะครับ
เขายัง
ลุงป้อมคะอย่างกทมอย่างเงี้ยเราเพิ่มเก้าอี้เป็นสามสิบสามที่นั่งแล้วหนักใจไหมคะเพราะว่าช่วงเลือกตั้งสวที่ผ่านมา
ไม่หนักใจครับที่ไหนก็เหมือนกันนะครับไม่หนักใจนะ
หนักใจไหมคะคุณอุ๊งอิ๊งคะแนนนำพลเอกประวิตรไอ้พลเอกประยุทธ์อะค่ะ
อ๋อ ก็เป็นเรื่องของโพลนะครับก็ว่าไปนะครับไม่เป็นไรเราก็ ก็แล้วแต่ประชาชนนะทั้งหมดก็แล้วแต่ประชาชนนะครับ
อย่างคะแนนนิยมของท่านนายกเองก็ค่อนข้างที่จะ ลดลงนะครับตรงนี้เองจะจำเป็นจะต้องเพิ่มแคนดิเดตของพรรคไหมครับ
อันนี้เป็นขั้นการข้างหน้านะ อย่าอย่าเพิ่งถามถามไปบ่อยผมก็ตอบเองคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของพรรคผมจะตอบยังไงอ่ะ คุณแน่ผมตอบยังไง
ต้องรอเดือนสิงหาก่อนใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้เลยก็แล้วแต่
แต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคะแนนนำมานี่เรากังวลไหมคะ
เอาคุณก็ถามแล้วถามอีกผมก็บอกแล้วว่า เป็นเรื่องของโพล
พลังประชารัฐมีทำโพลของเราเองไหมคะในพื้นที่
เอาคุณผมจะบอกคุณใครอ่ะ
นี่ต้องพลิกกลยุทธ์อะไรไหมครับเพราะคะแนนประชาธิปัตย์ท่านก็ยอมรับว่าตกต่ำ
โพลออกมาแบบนี้แล้วคือเพื่อไทยนี่คือจะแลนด์สไลด์ได้เหมือนรอบหน้าไหมครับ
ก็แล้วแต่คุณจะคิด
แล้ว